สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ stage นะครับ อยู่กับโค้ช Champ Pipatpon แล้วก็โค้ช Luc Van Lierde ไม่ใช่ <laughs> Luc Van Lierde นะครับแล้วก็วันนี้เรามาทำ lactate test กันนะครับ เดี๋ยวผมจะสลับกล้องให้แชมป์บอกว่าทำไมต้องเป็น lactate test นะครับเดี๋ยวมาดูกัน
สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการทำ lactate แบบ ไม่ให้เข้าใจยากเกินไปแล้วกันนะครับ ก็คือการทำ lactate test เนี่ยก็คือจะเป็นการที่เราสามารถนำผลจากการ test นะครับไปกำหนด training zone ที่แท้จริงของตัวเราเองได้นะครับ เพราะว่าการทำ lactate ก็เสมือนว่าเรา ซ้อมจากร่างกายของเราจริงๆนะครับ มันก็จะเป็นในเรื่องของการ หา intensity ในแต่ละช่วงความหนักที่แท้จริงของร่างกายเรานะครับ ซึ่งสำหรับตัวผมเองในวิธีการฝึกซ้อมที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะมีความเชื่อในเรื่องของการทำ lactate เป็นหลักนะครับ ส่วนในเรื่องของการใช้ heart rate zone หรือว่าสิ่งต่างๆ จริงๆ ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าก็ตรงนี้จะเป็นอะไรที่มันเป็นสิ่งที่แท้จริงในร่างกายของเราจริงๆ เพราะฉะนั้นผมเองก็อยากจะฝากเอาไว้ว่าถ้าใครที่อยากจะรู้ว่าเราจะต้อง train อย่างไร แล้วก็ความหนักขนาดไหนจริงๆนะครับ ก็อยากให้ลองเปิดใจแล้วกัน แล้วก็จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องที่เข้าถึงยากขนาดนั้นนะครับ ถ้าได้ลองเรียนรู้ในเรื่องนี้เนี่ยจะเข้าใจเลยว่ามันสามารถนำไปต่อยอดแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริง ๆ ในการฝึกซ้อมของเรา แล้วก็ ในเรื่องของการแข่งขันที่ดีนะครับ ประมาณนี้ครับ
ถามแชมป์ครับ คือจุดที่เราหาตัวหนึ่งมันคือ threshold ใช่ไหม
ใช่ครับ คือต้องอธิบายอย่างนี้ครับ การทำ lactate เนี่ยจริง ๆ แล้วการจุด lactate เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 2 จุดนะครับ คือจุดที่1เนี่ยมันจะเป็นในลักษณะที่ร่างกายเราเริ่มมีการผลิตกรดแลคติกมากขึ้นกว่าปกตินะครับ อันนี้คือจุด lactate ที่1นะครับแต่ละคนอาจจะเรียกไม่เหมือนกัน ก็คือเขาจะเรียกว่าจุด aerobic threshold นะครับ คือบางคนอาจจะเรียกว่าจุด LT1 นะครับ L2 หรือว่า VT1 แล้วแต่จริงๆ มันก็คือจุดเดียวกันนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือเป็นจุดที่ร่างกายเราเริ่มมีการผลิตกรดแลคติกเพิ่มขึ้น ratio มันจะมากขึ้นกว่าการขจัดออกไปนะครับเขาเรียกว่าจุด LT2 หรือว่าจุด L4 แล้วแต่คนเรียก ซึ่งมันก็คือจุด anaerobic threshold นะครับ ทีนี้การที่เราทำ lactate เนี่ยเราจะสามารถกำหนด training zone ที่ชัดเจนได้ก็คือจาก based on จาก 2 จุดนี้เป็นจุดอ้างนะครับ แล้วก็ เอามากำหนดแผนในการฝึกซ้อมของเราได้อย่างเที่ยงตรงจริงๆครับ
โอเคเยี่ยมเลย ถ้าเกิดใครสนใจต้องติดต่อยังไงครับ
ครับก็จริงๆแล้วสามารถติดตาม โดยตรงเลยก็คือทางเพจของโค้ชลุกนะครับทางเพจของ Luc Van Lierde Coaching นะครับก็จะมีการมาทำ test ที่ประเทศไทยอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็สามารถติดตามได้ทาง Stage Find the Real You นะครับแล้วก็ เป็น 2 ช่องทางหลักๆณตอนนี้ครับ
ครับ แล้วคนที่อยากติดตามแชมป์ล่ะครับ ต้องติดตามทางเพจไหนดี
อ๋อ <laughs> ก็ตอนนี้สามารถติดตามผมได้นะครับที่เพจคุณพ่อนักไตรนะครับ ก็เป็นเพจที่น่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณพ่อเหมือนผม แล้วก็ไปเล่นไตรกีฬาแล้วก็มีลูกเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็เป็นอินสตาแกรมนะครับที่ Champ Pipatpon ครับ
โอเค ขอบคุณแชมป์มากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ